สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 24 นะครับเดือนมิถุนายนนะฮะ แล้วก็นะครับวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีนะครับทำกิจกรรมทำอะไรก็ตามระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เราจะสังเกตครับเรื่องร้ายๆเรื่องภัยแรงๆนะครับภัยเกี่ยวกับเรื่องของ ระเบิดนะครับเรื่องของอาคารเรื่องของแผ่นดินไหวเรื่องมันเริ่มทยอยไล่มาเรื่อยๆนะครับฟืนไฟอันนี้ก็ต้องระวังนะฮะแล้วก็ภัยเกี่ยวข้องกับรถนะครับ ช่วงนี้ฝนฟ้าตกด้วยนะฮะฉะนั้นถนนมันลื่นนะครับใครที่ขับรถต้อง safe นะฮะใครที่ขับรถเร็วนะฮะเพื่อนๆขับรถเร็วกันไหมนะฮะก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ แล้วก็ระยะนี้นะครับเรื่องของอารมณ์นะฮะมันจะเป็นช่วงของการทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายฮะในช่วงนี้นะครับ การทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหาแล้วก็ทะเลาะไม่ธรรมดานะครับบางทีลงไม้ลงมือกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเข้าช่วงเดือนหน้านะครับ อันนี้เราก็พูดกันมาเมื่อวานนะครับว่าให้ระวังการทำร้าย ร่างกายตัวเอง หรือทำร้ายร่างกายคนใกล้ตัวนะครับฉะนั้นมันจะเป็นเหตุปัจจัยให้มีปัญหานะครับ อาจจะเป็นคนที่เรารู้จักนะฮะถ้าใครที่ช่วงนี้อาการลักษณะท่าทางนะครับดูแปลกๆนะฮะทั้งดูเงาหงอยเงาเงาดูซึมเศร้าดูแปลกๆนะครับช่วงนี้คุณต้องรีบดูแลนะครับอันนี้ผมพยายามเตือนบ่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวพอมีข่าวแล้วมันจะ ถ้าเป็นคนที่เรารู้จักนะฮะมันก็จะเศร้าเสียใจนะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นะฮะออกคลิปนะฮะในเรื่องของ สังเกตง่ายๆลายเส้นลายมือฮะคู่ครองได้คู่ครองคนรักที่ดี นี่ครับใครที่ อยากรู้นะฮะ เรื่องของลายมือครับอันนี้คลิปนี้ก็ฟังง่ายๆนะฮะบางทีมันมีรายละเอียดอะไรที่มันเยอะหน่อยนะครับแต่ว่า ผมก็พยายามไม่เอาภาษาของการพยากรณ์มาในคลิปเยอะเดี๋ยวจะงงนะฮะเพราะเราทำให้เพื่อนๆโดยทั่วไปที่ไม่ได้เรียนฟังนะครับเพราะฉะนั้นลองเข้าไปดูฮะว่า สังเกตง่ายๆเส้นลายมือได้คู่ครองคนรักที่ดีเป็นอย่างไรนะครับเนี่ยครับพิมพ์ตามนี้นะครับ เราจะได้รู้ เพราะว่าช่วงนี้ คน จะมีปัญหาเรื่องความรักกันเยอะนะครับดาวศุกร์ดาวอังคารนะฮะแล้วก็อยู่ในเรือนพระจันทร์ผมพูดเสมอว่าจนถึงสิ้นเดือนนะครับปัญหารักสามเศร้าเราสามคน อะไรอย่างนี้นะครับก็เกิดขึ้นได้ง่ายปัญหารักซ้อนซ่อนเร้นเกิดขึ้นได้ง่าย ปัญหาชีวิตคู่นะครับที่มีปัญหาทำให้เลิกราหย่าร้างก็เกิดได้ง่ายนะครับช่วงนี้อันตรายกับชีวิตคู่เป็นพิเศษ แล้วก็ภัยเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายนะครับเนี่ยครับคือเราจะดูดวงเพื่อ จะได้รู้ดวงล่วงหน้านะครับเราจะได้เตรียมการป้องกันอารมณ์เย็นๆใจหนักแน่น แล้วก็อย่าทำอะไรที่ซิกแซกแล้วก็อย่านิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะฮะ คืออยู่ดีๆแล้วก็อย่าไปหาเรื่องให้กับชีวิตคู่ของเราประมาณนี้นะครับโอเคนะ แล้วก็เลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้และใช้ได้ดีเป็นพิเศษครับ คือเลข2นะครับ เลขต่อมาฮะคือเลข0นะฮะ2แล้วก็0นะครับเลขต่อมาครับคือเลข8ครับแล้วก็เลขสุดท้ายคือเลข6นะฮะส่วนเลขที่ วันนี้เลี่ยงๆหรือไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับคือเลข4นะฮะ แล้วก็เรื่องของสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีขาวนะฮะสีต่อมาครับคือสีดำนะครับสีต่อมาครับคือสีน้ำเงิน สีสุดท้ายคือสีแดง ส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีเขียวนะครับ สีเดียวนะฮะ โอเคนะครับ พูดถึงชีวิตคู่นะฮะ มันก็จะมีเหตุปัจจัยในช่วงนี้อย่างที่บอกครับว่ารักซ้อนแล้วก็เรื่องของทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายนะครับ บางทีเราก็จะดูจริงๆเนี่ยคลิปนี้ว่าไปนะฮะมันก็เอาไว้สังเกตพอได้เหมือนกันนะครับลายมือได้คู่ดีนะฮะหรือว่าอีกอย่างครับผมก็จะอธิบายด้วยว่า แต่ละคนนะครับ มีคู่ช้าหรือมีคู่เร็วนะฮะดูด้วยจากลายมือเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับมันจะมีเส้นข้างๆหรือว่าเส้นใต้นิ้วก้อยนะครับมันจะเป็นตัวบ่งบอกสมัยก่อนเขาบอกว่าถ้ามีหลายเส้นคือจำนวนแฟนหลายคนใช่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ก็บอกนะฮะแล้วก็นี่ฮะเส้นใต้นิ้วก้อยเห็นไหมฮะนี่นะ แล้วก็บางคนก็บอกว่า ถ้าเส้นยิ่งสูงนะฮะก็คือถ้ามีเส้นข้างๆนิ้วก้อยนะฮะแล้วถ้าไม่ยิ่งสูงขึ้นไปใกล้ชิดนิ้วก้อย จะยิ่งแต่งงานช้าแต่ถ้าต่ำหนีลงมานะฮะ ยิ่งหนีมาใกล้เขาเรียกว่าห่างจากนิ้วก้อยมากเท่าไหร่ก็อาจจะแต่งงานเร็วนี่มันเป็นนัยยะที่มีคนกล่าวนะครับฉะนั้นก็ฟังในคลิปนี้ได้นะครับโอเคนะฮะ จริงๆนะผมวันก่อน ช่วงนี้ผมจะ เลี้ยงแมวเยอะนะครับคือได้แมวใหม่ๆมานะฮะส่วนใหญ่น่าสงสารนะฮะทุกตัวที่ผมมีในมือหรือว่าที่ดูแลนะฮะคือแมวจรหมดครับผมไม่เคยซื้อแมวเพราะว่า สงสารพวกที่เขาอยู่ตามท้องถนนนะฮะหรือว่าอยู่ตัวเดียวหรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะก็เอามาดูแลนะครับทั้งหมดเลยนะครับก็หลายสิบตัวอยู่นะฮะ เราสังเกตได้อย่างนะ สังคมแมวนะครับมันมีความใกล้เคียงสังคมของคนหลายเรื่องเหมือนกันนะฮะ ยกตัวอย่างนะครับวันก่อนได้ ก็นานแล้วนะฮะได้แมวมาครับตัวหนึ่งนะครับแมวดำปรากฏว่าไอ้ตัวนี้นะครับมันนิสัยนะครับนิสัยจริงๆมันเป็นคนซอฟต์นะฮะมันเป็นนิสัยก็เรียกว่าไม่ค่อยจะทำอะไรใครนะฮะแล้วแมวของบ้านผมเนี่ยเขาแบ่งเป็นกลุ่มนะฮะแบ่งเป็นกลุ่มเจ้าถิ่นก็คืออยู่มานานแล้วนะครับคืออยู่มานานตั้งแต่รุ่นแรกนะฮะหลายตัวอยู่กลุ่มเจ้าถิ่นนี่จะแนวแบบจิ๊กโก๋นะฮะหาเรื่องชาวบ้านเขาใครมาใหม่จะต้องรับน้องเสมอนะฮะกับกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มที่เรียกว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับก็คือมาที่หลังแต่ไอ้พวกรุ่นใหม่เนี่ยมันต้องถูกการรับน้องนะครับมาเสมอนะฮะเพราะฉะนั้น ช่วงแรกๆนะฮะไอ้ตัวกลุ่มรุ่นใหม่ก็จะเจอไอ้กลุ่ม จิ๊กโก๋นะฮะคอยแกล้งมันนะฮะแต่หลังๆนะพออยู่มานานแล้วนะครับปรากฏว่าไอ้กลุ่มรุ่นใหม่นะก็มีหลายตัวหลายสีนะฮะเขาก็รวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่นะครับพอกลุ่มใหญ่ปุ๊บปรากฏว่า ไอ้กลุ่ม เจ้าถิ่นนะฮะเขาก็ไม่กล้ารังแกนะครับเพราะว่ามันเกาะกลุ่มก็ได้ใหญ่ประมาณนี้นะครับปรากฏว่าเจ้าตัวใหม่ที่เข้ามานะฮะผมเราดูแล้วนะเวลาตัวใหม่เข้ามาเนี่ยผมจะสังเกตว่าสรุปแล้วจะไปอยู่กลุ่มไหนนะครับมันก็มาคอยลุ้นว่าตัวเนี้ย ไปถูกจริตกับจิโก้นะหรือว่าไปถูกจริตกับ กลุ่มที่มาใหม่นะครับ ปรากฏว่าทายผิดนะฮะ เจ้าตัวที่มาแบบนิสัยสบายๆเย็นๆนะฮะไปอยู่ในกลุ่ม จิ๊กโก๋นักเลงเฉยเลยนะฮะ ก็แปลก แต่ว่าตัวเองไม่ได้ทำตัวนักเลงนะฮะมันก็ทำตัวปกติคอยเดินตามลูกพี่นะฮะมันเป็นสังคมเหมือนหนังฮ่องกงเลยนะเดินตามรุ่นลูกพี่นะฮะลูกพี่เขาไปเป็นกลุ่มนี่เขาจะเดินตามหลังนะฮะแต่ไม่ทำร้ายใครแต่ลูกพี่ก็เดินไปเจอใครเดินผ่านตัวเดียวก็เบิดกระโหลกซะนะฮะเดินไปนะฮะไปเจอกลุ่มไหน ที่แบบมีคนจำนวนน้อยๆตัว2ตัวอยู่ก็เบิดกระโหลกซะนะฮะมันก็จะมีแบบกลุ่มจิโก้นักเลงอย่างเงี้ยนะฮะมันก็แปลกดีนะปรากฏว่านะครับสังเกตดีๆเจ้าตัวมาใหม่เนี่ย พอเผลอหน่อยนะฮะเขาก็จะแอบไปอยู่ในกลุ่ม ที่กลุ่มรุ่นใหม่หรือกลุ่มมาใหม่นะครับ เพราะกลุ่มมาใหม่เขาไม่เกเรเลยนะฮะเขาจะรักกันดีแล้วพอก่อนนอนหรือว่าพอ พวกเวลาปกติเขาก็จะมาหากลุ่มจิโก้นะฮะกลายเป็นเขาเหยียบ2กลุ่มนะฮะ พอเราสังเกตดีๆมันมีเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า เขามองว่านะครับเจ้าตัวที่มาอยู่ใหม่นะฮะเขามองว่าถ้าไปอยู่ในกลุ่ม ใหม่นะฮะ เขาก็จะมีพรรคพวกที่แบบสบายๆชิวๆนะฮะแต่พอเขาเดินเดี่ยวเขาจะเจอจิโก้เบิดกะโหลก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาตัวรอดนะฮะมาอยู่ในกลุ่มจิโก้นะฮะเพราะฉะนั้นพออยู่กลุ่มจิโก้จิโก้เขาไม่เล่นเขาไม่รังแกใครไม่รังแกกันเอง แล้วพอว่างๆเขาก็ไปเผลอหน่อยฮะก็ไปเล่นกับกลุ่มที่ นิสัยดีนะฮะกลุ่มซอฟต์ๆเย็นๆนะฮะมันก็แปลกนะมันก็เหมือนคนนะฮะว่า บางทีแทนที่เราเย็นๆสบายๆจะไปอยู่กับกลุ่มที่สบายๆแต่ก็กลัวเจอจิ๊กโก๋เล่นงานก็เลย สุดท้ายก็มาอยู่กลุ่มจิ๊กโก๋นะครับประมาณนี้นะครับเอาตัวรอดนะครับก็เลยกลายเป็นว่าปลอดภัยไม่มีใครรังแกและตัวเองก็สามารถไปอยู่ได้ทุกกลุ่มประมาณนี้นะครับ โอเคนะมาเล่าให้ฟังเพราะว่านี้วันหยุดนะฮะเพราะว่าบางคนก็ว่างๆนะฮะผมเตือนในช่วงนี้ครับคือเรื่องของ เงินหน่อยนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแล้วก็ครึ่งปีหลังนะครับ ระบบของการหมุนเงินนะฮะหรือว่าสภาพคล่องในการเงินมันจะฝืดๆนิดนึงนะครับฉะนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็นซื้อเบรกไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมค่อยมาเล่าให้ฟังว่าดาวอะไรที่มันจะทำให้เรื่องของสภาพเรียกสภาพคล่องในการเงินนะครับของหลายๆราศีนะครับมันจะต้องคิดหน้าคิดหลังเยอะในการที่จะ ซื้อของหรืออะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแต่อย่างน้อยถ้าณปัจจุบันเบื้องต้นบอกก่อนว่าช่วงครึ่งปีหลังนะครับ save เงินทองส่วนตัวแล้วก็ใครที่จะซื้ออะไรฟุ่มเฟือยหรือว่าถ้าจะไปเที่ยวอะไรที่แบบเต็มที่นะฮะก็ save นิดนึงแล้วกันนะฮะสำหรับตัวเราหรือคนใกล้ตัวเราเนาะคอยบอกกันด้วยนะครับโอเคฮะขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ได้พบเจอกันนะฮะดีใจที่เจอกันทุกๆวันนะครับดูดวง12ราศีครับชาวราศีกรกฎสิงห์กันนะฮะเริ่มที่กรกฎนะครับวันนี้กรกฎเป็นวันที่ดีนะครับในการทำเรื่องสำคัญการ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวโคจรไปตำแหน่งเงินทองนะครับฉะนั้นเมื่อดาวประจำตัวโคจรไปตำแหน่งเงินทองเนี่ย ใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรในช่วงวัน2วันนี้มันก็จะมีข่าวดีนะครับมันจะสำเร็จหรืออย่างน้อยก็ราบรื่นหรือมีอะไรที่เราแบบชื่นใจนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ดวงคนราศีกรกฎก็ลุยเรื่องเงินทองได้นะถ้าค้าขายก็มีโอกาสทำกำไรพิเศษพิเศษนะครับแล้วก็แต่ว่าเป็นเงินหมุนนะฮะคือเงินเข้าปุ๊บแล้วก็ออกปั๊บเลย บางทีมันจะเป็นแบบเงินเข้าปุ๊บแล้วเราก็อาจจะเป็นต้องซื้อนะครับซื้อนู่นซื้อนี่แล้วก็บางทีมันก็จะมีเหตุปัจจัยให้ต้องแบบใช้ตุ่มปรับฉับพลันนะครับสังเกตดีๆฮะคนราศีกรกฎนะฮะพอเงินเข้าปุ๊บนะครับรายจ่ายอะไรก็ไม่รู้ฮะตามมาเต็มหมดเลยนะครับบางทีปกติรายจ่ายก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าช่วงไหนเงินเข้ามาก อยู่ๆก็มีรายจ่ายที่เราไม่ได้ตั้งใจต้องการเนี่ยเข้ามามากตามเงินที่เข้าเลยนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะฮะโอเคนะอย่างน้อยครับวันนี้เรื่องของ การงานไม่ต้องห่วงครับวันนี้งานโอเคเพียงแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ดีบางคนอาจจะไปเที่ยวหรือว่าอยากจะนัดหมายเจอใครนะครับบางทีอยากจะทำอะไรพิเศษอยู่บ้านเฉยๆก็ได้นะฮะดูหนังฟังเพลงคือวันนี้เป็นวันที่มีความสุขนะครับเป็นวันที่เหมาะกับการชาร์จแบต แสดงว่าคุณ อยากทำอะไรล่ะก็ทำซะนะครับโอกาสสำเร็จมีสูง มีดวงเกี่ยวกับคนช่วยเหลือด้วยนะฮะถ้าใครที่แบบเดือดร้อนต้องการคนช่วยเหลือหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่เราอยากทำเป็นพิเศษครับวันนี้ก็สำเร็จในสิ่งที่เราต้องการนะฮะโอเคเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของ การเงินนะครับ ช่วงนี้อย่างที่ว่าใครค้าขายขายดี ถ้าซื้อของได้ของที่ดีราคาที่คุ้มค่าแล้วก็เหมือนกับจ่ายออกไปเท่าไหร่ก็คุ้มในสิ่งที่เราได้กลับมานะครับโอเคนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังนะครับอาจจะมีคนเลื่อนนัดผิดนัดนะฮะดาวอาทิตย์ดาวพุธโคจรวินาศนะครับมีการเปลี่ยนแผน งานแผนการเดินทางนะฮะหรือแผนการพบเจอใครในช่วงนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับแต่ไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วก็ประการต่อมาครับ ช่วงนี้ต้อง <coughs> ระมัดระวังอย่างครับคือคนนะฮะจะเอาเปรียบเรื่องของเงินทองของเรานะครับก็เลยต้องเตือนว่าช่วงนี้ถ้ามีใครแบบเขาหยิบเขายืมหรือกู้อะไรนะฮะก็ต้องระมัดระวังหน่อยครับผมเชื่อว่าเราก็จะบอกว่าไม่มีนะฮะแต่ว่า บางทีมันจะเจอเรื่องที่ปฏิเสธยากหรือว่าใครที่แบบเข้ามาเป็นคนที่เราปฏิเสธยากอะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันเนาะต่อมาครับเรื่องของ ความรักนะฮะช่วงนี้คนที่โสดนะครับดวงเด่นนะฮะความรักมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือไปไหนกับใครในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าพึงพอใจเป็นพิเศษครับความรักเด่นนะครับเหมาะกับการพบเจอหรือนัดหมายส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับความรักก็เด่นนะครับช่วงนี้ถ้ามีอะไรก็ตามจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีดาวมันเสริมกันแล้วกันนะฮะ มันก็จะมีโอกาสที่จะช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาด้วยกันได้ดีแล้วก็ช่วงนี้แฟนจะระบายนะครับ ความทุกข์กังวลหรือว่าอาจจะเล่าเรื่องอะไรที่แบบสำคัญสำคัญหน่อยนะฮะ เป็นเรื่องความลับเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอะไรที่ มากกว่าปกตินะครับก็โอเคนะฮะบอกให้ฟังว่าคุณช่วงนี้ดาวความรักเด่นอยู่ใกล้กันได้ แล้วก็ต่อมาครับแต่แฟนจะขี้บ่นหน่อยระมัดระวังนิดนึงนะฮะระวังอารมณ์เราต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้ร้อนในปวดหัวแล้วก็เจ็บคอนะครับ คนช่วงนี้เป็นหวัดกันเยอะก็ระวังหวัดนะครับท่านดีนวัยสวระวังปวดหัวนะครับดวงตามีปัญหาแล้วก็ช่วงนี้เรื่องหัวเข่าจะมีปัญหานะครับ ต่อมาครับชาวราศีสิงห์นะฮะกิจกรรมภารกิจครับวันที่สิงห์เนี่ยเป็นช่วงที่มีดวงคนช่วยเหลือนะฮะถ้าเดือดร้อนเรื่องอะไรก็ตามนะครับแล้วข้อหนึ่งในช่วงนี้ดาวพระจันทร์โคจรทับนะฮะ พระจันทร์มันคือพลังงานนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ มันก็จะมีความสุขนะครับพิเศษพิเศษอาจจะเจอเรื่องอะไรที่ ทำให้เราพึงพอใจหรือว่าช่วงนี้มีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามนะครับมันจะมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกนะฮะ ก็ให้เราสบายใจได้ว่าอุปสรรคหรือว่ามีความเครียดกังวลอะไรก็ตามนะฮะมันมีตัวช่วยเนาะแล้วก็ ถ้าใครที่ตั้งใจครับอยากจะหารายได้พิเศษก็จะสำเร็จนะครับบางคน ช่วงนี้ถ้าค้าขายขายดีนะฮะแล้วก็ มันเป็นอะไรที่คาดหวังแล้ว มีโอกาสสำเร็จนะครับบางคนผมก็จะบอกว่า บางคนทำงานบางคนไม่ได้ทำงานนะครับวันนี้บางคนนัดหมายใครบางคนกำลังจีบใครอยู่ยกตัวอย่างนะหรือว่าบางคนก็กำลังมีภารกิจอะไรสำคัญนะครับวันนี้ดวงสำเร็จมีสูงนะครับก็โอเคนะฮะ ประการต่อมาครับวันนี้ดาว อังคารกับดาวศุกร์นะฮะโคจรไปวินาศอยู่นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ระวังระวังความขัดแย้งกับคนในครอบครัวเรื่องแรกนะครับเรื่องที่2ระวังของหายนะฮะมันมีของบางอย่างหายพังหรือ แตกหักหรือบางทีต้องซื้อใหม่นะครับฉะนั้นช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะมันก็เลยสื่อมาถึง เรื่องของการหมุนเงินนะครับในช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะเป็นพิเศษทำให้เราจะรู้สึกตึงๆในเรื่องของการหมุนเงินหน่อยนะครับ โอเคก็จะบอกให้รู้ว่าช่วงนี้ระวังการใช้จ่ายนะครับแล้วก็รายจ่ายที่คาดไม่ถึง รายจ่ายที่ไม่ได้เตรียมความพร้อมอยู่ๆก็โผล่มานะครับก็ save เรื่องนี้ด้วยนะครับ ต่อมาเรื่องของความรักนะฮะ ช่วงนี้ ดวงเรื่องความรักอย่างที่บอกว่าเด่นนะครับในระยะนี้มีอะไรปรึกษาหารือแล้วก็แก้ปัญหาด้วยกันได้นะครับ ดาวพระจันทร์ช่วงนี้โคจรเล็งดาวเสาร์นะครับมันมีนัยยะหนึ่งนะครับคือบางทีเราอาจจะยุ่งแล้วแฟนเราก็ยุ่งนะครับมันก็เลยวันนี้แยกกันเที่ยวหรือว่าแยกกันไปมีภารกิจส่วนตัวก็ได้นะครับเพราะว่าพระจันทร์กับพระเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวคู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าตัวจะไกลหน่อยอะไรครับตัวไกลหรือใจไกลอะไรเงี้ยฉะนั้นช่วงนี้ ถ้าปัญหาหลักๆไม่มีหรอกนะครับเพราะว่าพระจันทร์มันอยู่แค่2วันครึ่งแต่อย่างน้อยให้รู้ว่า ถ้าวันนี้ก็อย่าไปซีเรียสหรือว่าอย่าไปคาดหวังอะไรที่เกี่ยวข้องกับแฟนมากนะครับ ช่วงนี้ถ้าแฟนยุ่งเราก็ไม่ต้องไปห้ามเขานะฮะ คือถ้ามันมีเหตุให้ ต้องยุ่งนะครับหรือว่าต้อง วุ่นวายนะครับระหว่างกันและกันหน่อยนะครับคือเราก็ดูยุ่งๆกับมีภารกิจส่วนเขาอาจจะมีนัดหมายอะไรนะครับพอเห็นภาพนะฮะผมต้องพูดเพราะว่าบางคน ถ้าวันหยุดไม่ไปไหนด้วยกันเนี่ยทะเลาะนะฮะแล้วงอนกันเป็นสัปดาห์ก็มีนะฮะแบบนี้ก็เลยต้องบอกให้ฟังนะแต่ถ้าคู่เราไม่เป็นอะไรก็โอเคนะฮะต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้มีอาการปวดหัว ร้อนในเจ็บคอนะครับท่านอยู่ในวัยสวครับช่วงนี้ระวัง อาการจุกเสียดแน่นท้องอาหารเป็นพิษนะครับระวังอาหารดีๆนะฮะเป็นพิษแล้วก็ทำให้เราป่วยไม่สบายได้นะครับโอเคนะครับต่อมาครับ ราศี กันย์นะฮะ กิจกรรมครับวันนี้ราศีกันย์เนี่ยเป็นวันที่เหมาะกับการทำงานสำคัญนะครับ ใครที่มีความตั้งใจนะฮะอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษนะครับก็ทำได้นะฮะ จังหวะชีวิตดวงเด่นนะครับในช่วงนี้คือเรื่องของการคุยเจรจาต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จใครค้าขายวันนี้จะมีข่าวดีเรื่องการค้าขาย แล้วก็มีคนสนับสนุนช่วยเหลือนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามจะมีคนคอยผลักดันช่วยเหลือมีโชคฟลุกๆด้วยนะฮะอะไรที่เราไม่คาดคิดคำว่าโชคไม่ใช่ต้องเป็นเงินอย่างเดียวนะฮะบางทีคุณอาจจะ ได้ข่าวดีหรือว่ามีคนช่วยเหลือหรือว่าบางทีแบบ มีปัญหาอะไรก็ตามแล้วอยู่ๆมันก็คลี่คลายนะฮะ มีตัวช่วยมีคนมาช่วยอะไรอย่างนี้นะครับคือมันจะมีเรื่องอะไรเด่นๆส่วนตัวของเราที่มันจะเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ไม่ต้องกลัวอุปสรรคไม่ต้องกลัวปัญหาเพราะตัวช่วยจะเข้ามาทันเวลาเสมอนะครับ ทีนี้ฮะวันนี้เรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ เรียกว่าเงินนะครับในช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้อง อยู่ๆก็โผล่มาเฉยเลยนะครับจากนั้นช่วงนี้ก็ระวังเรื่องของ การหมุนเงินนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของใครที่แบบ มีปัญหาเรื่องเงินทองอะไรอยู่ตึงๆเรื่องเงินทองอยู่นะครับระมัดระวังจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลันนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะฮะโอเคนะ ข้อดีอย่างครับ1ประการนะครับเรื่องของการงานคือมีคนช่วยเหลือสนับสนุนหรือถ้าไม่ได้ทำงานวันนี้ก็จะมีได้ไปในที่ที่เราอยากไปได้กินของอร่อยนะครับหรือว่าได้เจอคนที่เราอยากเจอนะครับหรือถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามมันจะแก้ปัญหาได้ถือว่าโดยรวมวันนี้ถือเป็นวันที่เฮงนะฮะวันที่ดีนะครับแล้วก็เรื่องของความรักนะฮะ ระยะนี้คนที่โสดนะครับ ก็เป็นคนที่ช่วงนี้เป็นเรียกว่าคุยกับใครเขาจะรู้สึกดีกับเรานะฮะหรือว่ามีแรงดึงดูดนะครับที่ทำให้ คุยแล้วมันสบายใจขึ้นนะครับก็ถือว่าโอเคในเรื่องของความรักนะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับ ดาวความรักนะฮะระยะนี้มันมีเขาเรียกรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับบางทีจะมีเหตุปัจจัยให้ เรา อาจจะไปเจอใครนะฮะที่คุยแล้วสบายใจหรือว่าแฟนเรานะครับคุยแล้วสบายใจนะครับช่วงนี้ระวังเรื่องของคำว่าถ่านไฟเก่านะฮะบางที มันจะ คลุกโชนหรือว่าอาจจะเห็นไฟแวบๆนะครับลมพัดมันถึงจะลุกพือทีกระลุกกระพือทีนะฮะอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นช่วงนี้ระมัดระวังครับเพราะว่าจริงๆแล้วดาวอังคารกับศุกร์โคจรวินาศอยู่นะครับในดวงของเรานะฮะฉะนั้นมันมีอะไรที่แบบ ซ่อนเร้นฮะ แต่อย่าเพิ่งไปจับผิดกันนะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องอะไรก็ได้ที่มันมีความลับมีอะไรที่มันยังไม่เรียกว่าเขาอาจจะไม่ได้บอกอะไรบางอย่างเรานะครับฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสเครียดมากแล้วกันนะฮะ ใช้ชีวิตตามปกติไปนะ แต่ถ้าใครที่บางคนที่แบบโหมันต้องซีเรียสเรื่องนี้นะครับคุณก็จะ วุ่นวายกับเรื่องนี้เยอะเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับโอเคนะ ง่ายๆคือใครที่แบบชอบจับผิดหรือว่าใครที่แบบ สายตาซอกแซกนะฮะคุณจะไป ช่วงนี้จะวุ่นวายกับการที่คอยสังเกตแฟนคุณหรือว่าคนใกล้ตัว แล้วพบอะไรพิรุธเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยช่วงนี้ก็จะเจอแบบนี้นะครับโอเคเนาะแต่อย่าไปเครียดนะฮะบางทีมันก็เป็นเรื่อง เข้าใจผิดกันก็ได้เนาะโอเคฮะต่อมาเรื่องของความสุขภาพร่างกายครับระยะนี้มีปวดหัวนะฮะ เรื่องความดันนะครับระวังกรดไหลย้อนแล้วก็น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนท่านที่วัยโสครับระยะนี้มีเรื่องของการปวดหัววิงเวียนศีรษะความดันนะครับแล้วก็ระวังเบาหวานด้วยนะครับโอเคเนาะ เบาหวานน่ากลัวนะครับ ต่อมาครับคนราศีกรกฎนะฮะ เสน่ห์กรกฎครับเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นนะครับสีเข้มๆนะครับ โงเ่เฮงเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากนะฮะ กิจกรรมครับวันนี้ก็ถือเป็นวันที่ดีนะฮะ คนกรกฎนะครับวันนี้ก็ดาวอังคารกับดาวศุกร์โคจรทับอยู่นะครับมันจะมีเสน่ห์นะฮะในการพูดคุยหรือว่าใกล้ชิดกับใครเขาจะรู้สึกดีกับเรานะฮะ ข้อ2คือเรื่องของการเงินนะครับถ้าใครค้าขายนะครับวันนี้จะขายดี พอจะคาดหวังเรื่องของการเงินได้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ดาวพระจันทร์โคจรเล็งดาวเสาร์นะครับมันจะมีคนมาระบายหรือเอา เรื่อง สำคัญสำคัญมาให้เราฟังนะครับบางทีมันจะเป็นเรื่องที่ เรื่องทางบ้านของเขานะเรื่องบ้านแฟนเพื่อนนะฮะหรือว่าเรื่องอะไรครอบครัวของคนอื่นนะฮะบางทีช่วงนี้จะเจอมาเล่าให้ฟังหรือรับรู้เรื่องต่างๆช่วงนี้บ่อยนะครับโอเคนะไม่มีอะไรเล่าให้ฟังว่าคุณจะเจออะไรบ้างนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้ววันนี้เป็นวันที่ดีในการ หาตังค์ในการ ซื้อของในการคุยเรื่องสำคัญนะครับโอเคนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ข้อมูลข่าวสารหลายๆอย่างเข้ามาให้เรารับรู้เยอะเราจะรู้สึกมึนๆหน่อยนะโอเคนะครับต่อมา คนราศีสิงห์นะฮะ เสน่ห์สิงห์เสื้อผ้าครับวันนี้เน้นทูโทน2สีนะครับ โหงวเฮ้งเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากนะฮะให้ดูโดดเด่นมีพลังแล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมเนาะ ต่อมาครับกิจกรรมครับวันนี้คนราศีสิงห์ดาวพระจันทร์โคจรทับครับพระจันทร์มาจากเรือนภพ เรียกว่าวินาศนะครับฉะนั้นวันนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนแผนการแผนงาน มีการปรับเปลี่ยนการเดินทางเล็กน้อยมีโอกาสได้ เรียกว่ามีคนเล่าหรือว่าระบายนะฮะหรือว่ามาบอกกล่าวอะไรบางอย่างพิเศษพิเศษได้ฟังนะฮะแล้วก็ช่วงนี้การคุยเจรจาติดต่อต่อรองจะประสบความสำเร็จนะครับดาวประจำตัวยังคงโดดเด่นเป็นราชาโชคอยู่คู่กับดาวพุธคือเป็นเกษตราธิบดีดาวพุธคือปากช่วงนี้ดาวประจำตัวกับดาวปากวาจาเด่นแปลว่าคุยเจรจาต่อรองสิ่งใด โอกาสสำเร็จมีสูงนะครับโอเคนะแล้วก็ประการต่อมาครับ เรื่องของเตือนนิดนึงนะครับช่วงนี้ใครที่อยู่ราศีสิงห์นะครับช่วงนี้ระวังคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับดูแลคนใกล้ตัวเป็นพิเศษหน่อยนะบางทีนะผมก็นึกถึงนะฮะ ว่าอาจจะเป็น คนที่เรารักเคารพศรัทธานะฮะหรือบางทีจะเป็นครูบาอาจารย์นะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้ดูแลคนในบ้านเป็นพิเศษนะครับบางทีฝนฟ้าตกแล้วออกไปข้างนอกก็กลับมาแล้วป่วยได้นะครับต่อมาคนราศีกันย์นะฮะ เสน่ห์ราศีกันย์ครับเสื้อผ้านะฮะวันนี้เน้นนะครับทูโทน2สีเหมือนกันนะครับ แล้วก็โงเ่เฮงเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะฮะกิจกรรมภารกิจครับวันนี้ก็เป็นวันที่มีข่าวดีๆนะฮะอะไรที่เรารอคอยบางทีถ้าใครทำงานคุณจะประสบความสำเร็จถ้าใครค้าขายขายดีนะฮะ แล้วก็ ช่วงนี้ถ้ามีความเดือดร้อนจะมีคนช่วยเหลือคน support หรือว่าคอยปกปักดูแลนะครับ ทีนี้ฮะสิ่งที่ต้องระวังคือค่าใช้จ่ายนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะค่าใช้จ่ายต้องซ่อมต้องซื้อใหม่แล้วก็ต้องใช้นะครับในการเหมือนกับว่าจำเป็นนะครับเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวช่วงนี้ก็ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเยอะครับก่อนจะต้องซื้อของที่บางทีมันพังมันเสียหรือต้องซื้อใหม่อะไรบางอย่างนะครับฉะนั้นช่วงนี้เตรียมความพร้อมเรื่องเงินทองไว้นะฮะอาจจะใช้เงินมากกว่าปกตินะครับโอเคนะ จบครับขอบคุณที่ตามนะครับท่านที่ฟังคลิปกลางคืนก็หลับฝันดีนะครับท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็คิดสิ่งใดสำเร็จครับมีสิ่งดีๆมีเรื่องดีๆมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตครับเดินทางปลอดภัยด้วยนะฮะเป็นกำลังใจครับพรุ่งนี้เจอกัน ผมรอที่นี่ที่เดิมนะฮะช่องเดิมตลอดเวลานะแล้วก็รักษาร่างกายตัวเราด้วยนะครับคนใกล้ชิด ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงด้วยนะฮะสวัสดีครับ